ครับก็มาดูกรณีคำถามนี้นะครับ เจ้าของมือนี้ดูแบบพิเศษ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ก็ดูแบบมีตารางรายเดือนรายปีด้วยนะครับ ถามมาว่า หนูมีคำถามว่าตอนนี้กำลังดำเนินเรื่องเกี่ยวกับการเงินจะได้รับผลตอบแทนเป็นจำนวนเงินคร่าวๆคร่าวๆประมาณ ห้า ล้านบาท นะภายใน หนึ่งถึงสอง ปีนี้หรือไม่ อ่ะ อย่างนี้นะครับการถามแบบนี้บางทีก็ดูกว้างไป แต่ว่าโอเคเราก็สามารถที่จะตอบได้เหมือนกันนะครับ ก็คือว่าอันดับแรกนะครับ เรากลับไปดูที่อายุของคนที่ถามนะครับ ก็คือถามว่า ประมาณสักปีสองปี ตอนนี้ ของคุณนี้เขาอายุ ผมคำนวณอายุมาแล้วคือได้ สี่สิบเอ็ด ปี ห้า เดือน สี่สิบเอ็ด ปี ห้า เดือนในทางลายมือเนี่ย เราก็ต้องดูที่ที่เขาเรียกว่า ในในทางการเรียนลายมือของเราเนี่ย การที่ผมดูพยากรณ์ลายมือเนี่ย ผมก็สามารถดูอายุจากลายมือได้นะครับ อันนี้ผมก็มีตารางนี้ขึ้นมาโดยขอบคุณคุณรัชนีนะครับ สมาชิกเรียนลายมือด้วยกันนี่แหละนะครับ ในกลุ่มลูกศิษย์ ผู้เรียนลายมือหลักสูตรมืออาชีพท่านทำขึ้นมาแจกเพื่อนๆแล้วก็เอามาใช้ร่วมกันนะก็ขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อตอนนี้คนที่ถามอายุ สี่สิบเอ็ด เนาะ สี่สิบเอ็ด ก็อยู่ในช่วงประมาณนี้นะครับ ก็คือ สี่สิบ ปี สิบ เดือนนั่นแหละคือ สี่สิบเอ็ด นะครับ อยู่ในช่วงอังคารต่ำ ท่านถามว่าอีกปีสองปี อีกปีสองปี คือจริงๆแล้วเนี่ยตอนนี้ของตัวท่านท่านผู้นี้นะครับ อายุประมาณสัก สี่สิบ ปี ห้า เดือน ก็คือ สี่สิบเอ็ด ปีก็อยู่ตำแหน่งนี้นะ อีกปีสองปีก็น่าประมาณสัก พฤหัส เสาร์พอพอพอเดือนในทางลายมือก็จะมาจาก พอปีมาทางลายมือก็คือจากอายุ สี่สิบเนี่ยมาถึงตอนนี้ สี่สิบสอง มาถึงตอนนี้ สี่สิบสาม มาถึงตอนนี้ สี่สิบสี่ ทีนี้ปีสองปีในที่นี้หมายถึงว่านับไปล่วงหน้าคือประมาณสองปี สองปีก็น่าจะอยู่ประมาณสักอายุ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ นะครับ ทีนี้เราก็ต้องไปดูไปดูในทางลายมือ ไปดูในมือจริงๆว่าช่วงอายุ สี่สิบสาม สี่สิบสี่ เนี่ย เจ้าของมือนี้มีเส้นอะไรที่มันจะสนับสนุนให้ประสบผลสำเร็จหรือได้เงิน จำนวนที่เขาต้องการไหมนะครับเพราะว่าอายุสิบสาม สิบสี่เนี่ยสิบสามอยู่ในจันทร์สิบสี่อยู่ในอังคารสูง นะ ในเนินอังคารสูงมันจะกินไปถึงอายุสิบสี่ปีสี่เดือนที่จริงอายุสิบ สิบสี่ปีเนี่ยมันมันมาเริ่มต้นตั้งแต่เนินจันทร์แล้วแหละนะครับเราสังเกตว่าสิบสามปีสองเดือนเนี่ยคือสิ้นสุดนะครับหลังจากนั้นมันก็จะสิบสี่ปีขึ้นมาทีนี้สิบสี่ปี ไปสิ้นสุดที่เนินอังคารสูงต่ออายุสิบสี่ปีสี่เดือน เอาละรายละเอียดคนที่เรียนลายมือด้วยกันก็จะทราบนะครับอ่ะทีนี้เราไปดูข้อเท็จจริงในทางลายมือของมือนี้นะครับ อันดับแรกดูที่มือซ้ายก่อนนะครับ ให้ดูที่ตำแหน่งเส้นด้วยนะครับดูที่ตำแหน่งเส้นก็คือว่าอายุของคนเราอายุสี่สิบห้าเนี่ยก็คือ เหนือเส้นขึ้นมาคืออายุสี่สิบห้าอายุขึ้นเหนือสี่สิบห้าขึ้นมามือนี้จะดีนะครับเส้นต่างๆดีหมดนะครับคือเส้นอาทิตย์เด่นเส้นวาสนาขึ้นถึงนะครับ เส้นพุธก็มีนะครับก็ถือว่าได้นะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับอายุสิบสี่มาเส้นพวกนี้ไม่ขาดเลยนะครับเส้นต่อเนื่องเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่ทำต่อเนื่องมาอายุสิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยจะได้ผลนะครับในทางเส้นได้ผลหมดนะครับในทางเนินเราก็ต้องไปดูนะครับในทางเนินก็ไปดูที่มือซ้ายเนี่ยที่เนินจันทร์มีเส้นโชคมีเส้นวาสนาจากเนินจันทร์เพราะฉะนั้นอายุสิบสามเนี่ยมีโอกาสดีแล้วอายุสิบสี่เป็นไงมีสมผุดแดงอยู่ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอายุสิบสาม สิบสี่จึงเป็นช่วงเวลาที่ดีเราจะสังเกตนะครับว่าในมือซ้ายเนี่ยเขามีเส้น ตรงนี้ลากขึ้นด้วยเส้นเส้นนี้ก็ถือว่าเป็นเส้นโชคเหมือนกันนะครับเป็นเส้นที่ได้โอกาส เส้นวาสนาก็มาจากเนินจันทร์ด้วยเช่นกันนะครับมือนี้เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะได้อะไรที่อายุสิบสาม สิบสี่เนี่ยจึงมีนะครับในมือซ้ายถ้าจะให้ดีไปดูมือขวาด้วยนะครับถ้ามือขวามีด้วยก็ยืนยันนะครับ ในมือขวาสิบสามนี่โอเคเลยนะครับคือเส้นวาสนา วาสนาสนับสนุนหรือวาสนาช่วยเนี่ยลากมาจากเนินจันทร์นะครับ นี่นะ ลากมาจากเนินจันทร์ที่ที่เป็นเส้นวาสนาที่เป็นเส้นแต่งงานต่างประเทศด้วยนี่แหละเข้ามาเชื่อมกับเส้นวาสนาหลักนะครับ เพราะฉะนั้น อายุสิบสามจึงดีมากนะครับอายุสิบสี่เราจะสังเกตว่ามันมีเส้นใต้เส้นสมองเนี่ยนะครับเชื่อมเข้ามาใต้เส้นสมองเป็นเส้นนี้เขาเรียกว่าเส้นสนับสนุนหรือเส้นอุปถัมภ์ช่วยสมองนะครับสิ่งที่คิดไว้จะได้นะครับเพราะนี่คือเส้นสมอง นะครับมาเขาเรียกว่า อะไรที่คิดไว้อะไรที่ตั้งใจตั้งจิตไว้เนี่ยมักจะได้เพราะว่ามีเส้นนี้เข้ามาช่วยความคิดเราในขณะเดียวกันมือนี้จะมีเส้นโชคลาภลาภลอยเข้ามาอีกนะครับอายุสิบสี่ปีนะครับเส้นมรดกเส้นนี้ก็มีด้วย เพราะฉะนั้นจึงยืนยันได้นะครับว่ามือนี้มีโอกาสประสบผลสำเร็จได้ในสิ่งที่หวังหรือตั้งใจไว้นะครับเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับเส้นสนับสนุนมีทั้งเส้นโชคเส้นอาทิตย์ไม่ขาดเลยนะครับในตำแหน่งที่ตรงตำแหน่งนี้ก็มีตะวายตะวีอยู่ด้วยเช่นกันนะครับ โอเคนะครับจึงสรุปได้ว่าได้แน่นอนนะครับ ครับก็สรุปแล้วคือ ที่คุณถามไว้ได้นะครับ เดี๋ยวผมมีเรื่องที่จะชี้แจงเพิ่มเติมคืออย่างนี้นะครับ ของคุณ มีตารางรายเดือนรายปีให้ด้วยนะครับ อย่างของคุณที่จองไว้เป็นแบบ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ก็จะมีตารางรายปีให้ ตารางรายปีคืออย่างนี้นะครับ ผมจะพยากรณ์ให้ คือช่วงอายุก็จะมีช่วงช่วง เริ่มต้นจากอายุเท่านี้ถึงเท่านี้ในปีแรกนะครับ เพราะว่ามันเกี่ยวข้องกับอายุของคุณปัจจุบัน มันจะมีวันที่กำกับให้อยู่นะครับ ตรงตำแหน่งนี้นะครับ ในหนึ่งปีก็จะมี นี่นะ มีผลกระทบที่อีกสองเดือนคำว่าผลกระทบก็คือว่าสิ่งที่มันจะเกิดในความหมายของ ช่วงปีนี้แหละ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่รุนแรงหรือไม่ไม่หนักแน่นเท่ากับ โดยตรงคำว่าโดยตรงก็คือจากช่วงเวลาเท่านี้ถึงเท่านี้นะครับ อันนี้จะได้ผลตามนั้น หนักๆตรงๆดีก็ดีมากเสียก็เสียอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าผลกระทบอีกสองเดือนก็คืออาจจะมีดีก็อาจจะได้ไม่มากเสียก็อาจจะไม่มากนะคือ อายุเท่านี้ถึงเท่านี้วันที่เท่านี้ถึงเท่านี้อยู่ที่เนินพฤหัสความหมายของเนินพฤหัสหรือสิ่งที่เราจะเข้าไปเกี่ยวข้องตามความหมายเนินพฤหัสคืออย่างนี้นะครับ อะไรที่เข้าไปเกี่ยวข้องก็จะเข้าไปเกี่ยวข้องโดยธรรมชาตินะครับ ส่วนคำพยากรณ์ผมก็จะเขียนเพิ่มเติมให้ตรงนี้นะครับ คุณก็เอาไปพิจารณาประกอบดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ อะไรดีก็ทำเอานะ ไม่ใช่รอให้มันเกิดนะ อะไรเสียเสี่ยงก็ต้องหลีกเลี่ยงป้องกันเอา จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆสิบสองปีนะครับ ก็คือ อายุเริ่มต้นอายุสิ้นสุดในการพยากรณ์รอบพยากรณ์นั้นก็คือวันที่เท่านี้ถึงเท่านี้ ผลกระทบได้อีกสองเดือนก็ถึงวันที่เท่านี้ ความเกี่ยวข้องกับสองบรรทัดนี้นะครับ คำพยากรณ์ก็คืออีกสองบรรทัดนี้นะครับ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆสิบสองด่านสิบสองปีนะครับ คุณก็ไปวางแผนธุรกิจการงานการลงทุนการเปลี่ยนแปลงใดๆก็แล้วแต่ให้มันสอดคล้องกับ ตารางที่ผมให้ไปนะครับ ที่คุณถามตะกี้ก็เช่นกันนะครับ ว่าอายุสี่สิบสี่จะเป็นยังไงประมาณนั้นนะครับ สี่สิบสามอยู่ที่เนินจันทร์ สี่สิบสี่ก็อยู่ที่เนินอังคารสูงนะครับ ก็ถือว่าเป็นอยู่ในกลุ่มก้อนที่ดีในทางลายมือ ในในในมือก็ให้ความหมายที่ดีอยู่แล้วนะครับ ในตามธรรมชาติ แล้วพอไปดูในมือจริงก็มีเส้นที่ดีมาสนับสนุนอีกก็ถือว่าได้นะครับ โอเค อันนี้คือตารางรายเดือนสิบสองเดือนนะครับ เดี๋ยวไปดูตารางรายปีสิบสองปีด้วยนะครับของคุณ ปีสิบสองปีนี้คืออันนี้นะครับ ตารางรายเดือนสิบสองเดือน เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนิดนึงนะครับ เวลาไปดูเองจะได้ไม่งงนะครับ ครับตารางรายเดือนสิบสองเดือนก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ผูกมาจากอายุจริงของคุณกับวันเดือนปีเกิดนะครับ ก็มันก็จะได้วันที่ที่มากำหนดช่วงนะครับ วันที่ที่กำหนดช่วงช่วงพยากรณ์แรกนะครับ ของคุณเริ่มต้นจากวันที่ วันนี้เราพยากรณ์กันที่วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่ สามสิบนะวันที่สามสิบวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมนะครับ แต่ว่าช่วงอายุ หมายว่าช่วงวันที่ที่เกี่ยวข้องกับดวงของคุณก็คือ เริ่มจากวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนาถึง ยี่สิบสอง สิงหานะครับ ความเกี่ยวข้องอยู่ที่เนินเสานะครับ เนินเสาของคุณเป็นอย่างไรนะครับ ในทางลายมือผมก็จะไปดูที่เนินเสาให้นะครับ แต่ในความเกี่ยวข้องในทางเนินเสาในทาง อ่าเขาเรียกว่าความเข้าไปเกี่ยวข้องโดยธรรมชาติเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ความหมายของเนินเสา แต่สีแดงๆคือผมไปดูความหมายในมือ ไปดูเส้นในมือผมจะเขียนเพิ่มเติมให้ ดีก็จะบอกว่าดีนะ เสียก็บอกว่าเสียตรงไปตรงมานะครับ ถ้าดีทำไง ดีก็ทำเอานะครับ ก็คือหาเหตุปัจจัยสนับสนุนให้เกิดผลดีนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆทั้งหมด สิบสอง เดือนนะครับ ก็คือพอเดือนถัดไปก็เริ่มต้นจากวันที่เท่านี้ถึงเท่านี้นะครับ พอเดือนถัดไปเริ่มจากวันที่เท่านี้ถึงเท่านี้ สังเกตนะครับ สังเกตนะครับว่า ในรอบหนึ่งเดือนมันจะมีอยู่ประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า วันนะครับ คุณก็อันนี้คือ ต้นต้นเดือนสิ้นเดือนกลางเดือนก็แบ่งครึ่งเอานะครับ ปลายเดือนก็ถอยจากวันที่สุดท้ายลงมาสักเจ็ดวันนะครับ ประมาณนั้นนะครับ ผมจะพูดถึงว่าบางทีเขาบอกกลางเดือนปลายเดือนอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็พูดถึงอยู่นะครับ อันนี้คือความเกี่ยวข้องโดยธรรมชาติสีดำๆสีแดงๆคือคำพยากรณ์เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะสรุปนะครับ อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องดีในแต่ละเดือนในแต่ละปีที่ผมเขียนคำพยากรณ์ไปให้ ก็หาเหตุสนับสนุนให้เกิดผลดี หาเหตุปัจจัยสนับสนุนให้เกิดผลดีนะครับ เหมือนดินดีต้องทำต้องสร้างนะครับ ไม่ใช่รอให้มันเกิดนะ ดินดีถ้าปล่อยไว้เฉยๆหญ้าขึ้นต้นไม้ขึ้นนะครับ ไม่เกิดประโยชน์ ดินดีถ้าทำแล้วหาวิธีทำให้ถูกต้องรักษาดูแลดีแล้วก็จะเกิดผลประโยชน์ได้เป็นอย่างดีนะครับ เช่นกันในลายมือก็เช่นกันนะครับ ช่วงไหนผมบอกว่าดีก็ทำเอาสนับสนุนให้เกิดผลดีให้ได้อย่างนั้น ถ้าช่วงไหนเสียเสี่ยงก็ต้องหลีกเลี่ยงป้องกันนะครับ ไม่ใช่รอนะครับ ถ้าเราหลีกเลี่ยงป้องกันดีแล้วนะครับ มันก็จะเสียไม่มากนะ หรือไม่เกิดเลยก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าทั้งหลายทั้งหมดที่ผมให้มาในเรื่องของ คำพยากรณ์ต่างๆ ไม่ว่าเป็นเส้นเป็นเนินเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ความหมายรวมถึงการตอบคำถามต่างๆ ก็คงให้ประโยชน์เป็นประโยชน์กับท่านได้บ้างนะครับ เอาไปพิจารณาประกอบใช้ในการดำเนินชีวิตภารกิจการงานให้พอเหมาะพอดี แล้วก็ให้ความเชื่อ กับสิ่งที่ผมพยากรณ์ไปพอประมาณพอสมควรนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ